โอเคครับ หลังจากที่ทำรูปตัด AA เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของรูปตัดถัดไปครับ ก็จะเป็นรูปตัด BB ครับ ก็ Copy ครับ ในส่วนของตัวหนังสือมา CO ครับ แล้วก็คลิกในจุดอ้างอิงของรูปด้านครับ แล้วก็มาวางไว้ด้านบนนะครับ จากนั้นเปลี่ยนตัว AA ครับ เป็น BB ครับ เป็นรูปตัด BB โอเค ทีนี้ในส่วนของแบบแสดงครับ ก็จะเพิ่มเติมคอมมาครับ B ขีด B ครับ แล้วก็ move มาไว้ตรงกลางนะครับ M enter ครับ แล้วก็คลิกมาไว้ทางซ้ายนิดนึงนะครับ ทีนี้ในส่วนของรูปตัด BB นะครับ ก็จะเป็นรูปตัดที่มองจากทางด้านหลังบ้านนะครับ ก็ทำการ rotate ครับ move rotate ให้เป็นรูปตัดที่มองจากด้านหลังบ้านนะครับ ก็คือด้านหลังบ้านจะลงมาด้านล่างครับ แล้วก็ move ขึ้นไปไว้ด้านบนก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ทำการอ้างอิงนะครับ ในการทำรูปตัดครับ ทีนี้ในส่วนของรูปหลังบ้านครับ เราก็จะเอารูปที่เป็นรูปด้านหลังนะครับ มาใช้นะครับ ทีนี้ก็ Copy ในส่วนของรูปด้าน 3 มาทั้งดุ้นเลยนะครับ ทั้งในส่วนของ Dimension แล้วก็ในส่วนของรูปด้านครับ กด CO Enter ครับ แล้วก็คลิก จากนั้นก็ลากมาวางเอาไว้ที่ในส่วนของพื้นที่ที่จะทำรูปตัด B ครับ ทีนี้ก็กด ESC ออกไปครับ แล้วก็ซูมเข้ามาดู แล้วก็ลบในส่วนของหน้าต่างประตูทิ้งไปก่อนครับ เส้นพื้นครับก็ TR trim คลิกซ้าย 1 ครั้งครับ แล้วก็ตัดเส้นออกนะครับ ทีนี้ก็ลบเส้นในส่วนของพื้นที่อยู่ในบ้านออกไปครับ ทีนี้ในส่วนของรูปตัดผ่านครับ เราก็จะเห็นผนังเป็นแนวผนังครับ ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ตามรูปแปลนนี้เลยครับ ทีนี้เราก็ทำการ copy ในส่วนของคาน แล้วก็ในส่วนของฐานรากครับ CO copy ครับ คลิกครับ แล้วก็เลือกจุดอ้างอิงมาวางไว้ที่บริเวณในส่วนของ grid line นะครับ จากนั้นก็ copy ใหม่อีกครั้งครับ แล้วก็เลือกบริเวณกึ่งกลาง grid line ครับ แล้วก็เอามาวางตาม grid line ให้ครบทั้ง 4 จุดเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของผนังครับ ก็จะทำการ project เส้นลงมาครับ ทีนี้ก็ project เส้นกึ่งกลางลงมาเลย หรือจะ project เส้นริมก็ได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะทำเป็นเส้นกึ่งกลางครับทำการกด CO ครับ Copy ในส่วนของคานมาวางเอาไว้ครับ ก็คือในตัวของคานครับจะอยู่กึ่งกลางของผนังพอดีครับ เพื่อรับผนัง ทีนี้ในส่วนของรูปที่เป็นรูปอ้างอิงครับ เราทำผิดนะครับ เราต้อง move ในส่วนของ center เสานะครับ ไปเข้าที่บริเวณ grid line ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะทำผิดพลาดแบบนี้นะครับ ก็ทำการ move คานครับ ไปไว้ในแนวของผนังครับ จากเส้นอ้างอิงที่เราได้วาดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้ก็ลบทิ้งไปก่อนครับ จากนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าเรามีผนังทั้งหมด 4 แนวนะครับ ก็คือในแนวของคานนะครับ เราก็จะทำการลบในส่วนของฐานรากห้องน้ำตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีฐานรากนะครับ จะเป็นคานฝากเป็นลักษณะของคานฝากเข้าเสานะครับ ก็จะไม่มีฐานรากในส่วนของห้องน้ำครับ ในส่วนของคานฝากเดี๋ยวจะอธิบายใน การวาด แปลนโครงสร้างนะครับ ทีนี้เราก็ก๊อปในส่วนของพื้นห้องน้ำครับมาวางเอาไว้ครับ ในส่วนเกินเราก็ทำการหดเส้นครับ เข้าไปครับ ทีนี้ก็ Copy ครับไปไว้ด้านข้างด้วยนะครับ ทั้งสองข้างนี้ก็จะเป็นห้องน้ำทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นระดับพื้นก็จะเป็นระดับเดียวกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของพื้นด้านในครับ ก็ Copy ในส่วนของพื้นห้องเก็บของมาใช้ก็ได้ครับ แล้วก็ทำการเลือกจุดอ้างอิงเป็นจุดขอบคานนะครับ จากนั้นครับเราก็จะทำการ ยืดหดครับในส่วนของ พื้นสำเร็จเนี่ยนะครับ ไปจนสุดอาคารเลยนะครับ ในส่วนของแผ่นพื้นเราก็จะทำการ Copy แล้วก็ไปวางไว้ในคานอีกด้านหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะ move เข้ามาทางด้านซ้าย 5 เซนครับ ก็คือ move 0.05 ครับ เพราะว่า เราจะเอาแผ่นพื้นเนี่ยพาดบริเวณคานเนี่ยประมาณ 5 เซนถึง 10 เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับในส่วนของพื้นภายในครับ ก็ในส่วนของลายหลังคาแล้วก็ลบทิ้งไปก่อนครับ ทีนี้ต่อมาเราก็จะใส่แฮตในส่วนของ คานแล้วก็พื้นที่อยู่ภายในตัวบ้านนะครับ แล้วก็แฮตลายอะไรก็ได้นะครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็คลิก Pick Point เข้าไปในส่วนของพื้นที่เป็นท็อปปิ้งครับ แล้วก็พื้นห้องน้ำแล้วก็คานครับ ให้ครบทุกช่องครับ ทีนี้หลังจากนั้นก็กด Enter ขึ้นมาครับ แล้วก็กดโอเคครับ ทีนี้ก็เราใช้คำสั่ง MA ครับ Match Property คลิกไปที่ลายของคอนกรีต แล้วก็ ไปป้ายที่ลายแฮตที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นครับในส่วนของพื้นดินครับ แล้วก็จะคำสั่ง SPL ครับ เส้นโค้ง แล้วก็คลิกให้เป็นโค้งๆแบบนี้นะครับ คลิกไปมั่วๆเลยครับ แล้วก็ไปสุดท้ายไปจบที่เส้นครับ จากนั้นกด Space Bar 3 ทีครับ ทีนี้เราก็จะทำการ ใส่เส้น PL ครับ ใต้คานเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของรูปตัด AA แล้วก็รูปตัด BB ด้วยเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการใส่ hatch ในส่วนของพื้นดินครับ ใส่ hatch ลายอะไรก็ได้ครับ ใส่ไปก่อนเลยครับ แล้วก็ Space Bar 1 ทีครับ กด Enter ครับ หรือกดโอเคก็ได้ครับ ทีนี้ใช้คำสั่ง Match Property ครับ ป้ายไปที่ในส่วนของลายพื้นดินครับ ทีนี้ในส่วนของเส้น SPL แล้วก็ลบทิ้งไปครับ แล้วก็ในส่วนของลายคานครับก็เราก็มาเปลี่ยนสีเป็น สีฟ้าก็แล้วกันครับให้เป็นสีที่แตกต่างครับ ในส่วนของพื้นด้านบนครับก็ในส่วนของรูปตัด BB ก็วาดเส้นของแนวคานไว้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าครับ จากนั้นครับในส่วนของผนังครับเราก็ทำการ Copy ผนังทั้งดุ้นเลยนะครับแล้วก็ทำการกด CO ครับ Copy คลิกเลือกที่มุมผนังครับแล้วก็ไปวางเอาไว้ที่บริเวณ จุดที่เป็นจุดตัดที่เราจะเห็นผนังนะครับก็คือในแนวของห้องน้ำแล้วก็ในแนวของผนังข้างบ้านนะครับก็วางลงไปเลยนะครับ ทีนี้ก็ทำการเลือกตัวนี้ใหม่นะครับผนังใหม่แล้วก็ทำการ CO Copy ทีนี้ก็เลือกเป็นตำแหน่ง กลางคานแทนนะครับเพราะว่าเราจะเอาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่าในส่วนของ หลังคานะครับมันเกินอยู่นิดนึงก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะวาดในส่วนของ โครงสร้างหลังคาอีกทีนึงนะครับทีนี้ก็ทำการ S ย่อขนาดลงมานิดนึงนะครับ ในส่วนของผนังส่วนถัดไปครับก็ครอบผนังครับกด CO เลือกตรงมุมครับแล้วก็เอาไปวางเอาไว้ที่บริเวณผนังหน้าห้องน้ำนะครับ เราก็จะเห็นเป็นผนังที่เป็นอยู่หน้าห้องน้ำแบบนี้นะครับแล้วในส่วนของผนังกั้นกึ่งกลางระหว่างห้องน้ำทั้งสองห้องครับก็ Copy นะครับ ทีนี้ในส่วนของผนังห้องน้ำเราอยู่ริมคานครับไม่ได้อยู่ ริมคานด้านในครับเราก็ต้องทำการ move ในส่วนของพื้นนะครับ เข้าไปครับแล้วก็ในส่วนของมุมของเสาครับถ้าเห็นมุมเสาก็วาด PL เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเป็นเส้น ในส่วนของ ขอบของเสาครับที่เราจะเห็นขอบของเสาได้ในตัวบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็น ขอบของผนังในห้องครัวนะครับก็คือเนี่ยครับตรงมุมของเสาอย่างนี้เลยนะครับก็ จะเป็นแนวตัดลงมาตรงกับในส่วนของคานแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกเส้นลายหลังคาแล้วก็กด TR ครับ Enter 1 ครั้งแล้วก็คลิกที่เส้นที่จะตัดนะครับ ในส่วนของผนังกึ่งกลางห้องน้ำครับก็ทำการ Copy ครับ CO ครับแล้วก็เลือกตรงกึ่งกลางผนังครับไปวางไว้ที่กลางคานครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับแนวผนังครับในส่วนของ ลายการมองเห็นตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นเป็นผนัง เคาน์เตอร์ครัวนะครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวอยู่เราก็จะใช้คำสั่ง PL ครับ คลิกที่มุมด้านล่างแล้วก็ ลากขึ้นมานะครับพิมพ์ 0.8 แล้วก็ลากออกมาทางขวาครับ พิมพ์ 0.8 เช่นกันแล้วก็ความหนา 0.15 ครับ 0.15 เซนนะ0 เป็น 0.1 ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กดไปที่เสาครับ จากนั้นก็ลงมา 0.1 แล้วก็เลี้ยวเข้าผนังครับจากนั้นกดตัดเส้นครับ TR trim คลิกขวา 1 ครั้งคลิกซ้าย 1 ทีที่เส้นนะครับ กด PL ลากลงมาครับในส่วนของเส้นที่หายไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่ hatch กด H Enter แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ กด Space Bar 1ที กดโอเค1ครั้ง แล้วก็ใช้คำสั่ง MA ครับ Match Property ป้ายลายคอนกรีตเข้าไปที่ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวครับ ก็ ในส่วนของผนังของครัวเราก็จะเห็นเป็นผนังทึบๆนะครับ ก็ Copy ในส่วนของลายผนังมาวางไว้ครับ ในส่วนของ ผนังส่วนอื่นๆนะครับ ที่อยู่ใน ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ทำการ Copy มาวางนะครับ ทีนี้ในส่วนของลายห้องครัวครับ แล้วก็ Copy ในส่วนของกรอบ ที่บอกชื่อห้องมาวางไว้ด้วยนะครับ ทีนี้ห้องน้ำ1ก็ทำการ move ไปไว้ที่ห้องน้ำหมายเลข1นะครับ ห้องน้ำหมายเลข2ก็ move ไปไว้ที่ห้องหมายเลข2ครับ ในส่วนของลายฝ้าครับ ก็วาดเป็น PL ขึ้นมาครับ1เส้น แล้วก็ใช้คำสั่ง match property ครับ ไปที่ลายฝ้ามาวางไว้นะครับ ทีนี้ในส่วนของเส้น dimension ครับ ก็ copy มาวางไว้ด้านข้าง เหมือนกันกับรูปด้านรูปตัด AA นะครับ ในส่วนของลายคอนกรีตครับที่เกินมานะครับ เราก็ ทำการ move มันกลับไปนะครับ มันเกินมา 10 เซนแล้วก็ move ไป 10 เซนเป็นการซ่อมรูปภาพด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของเส้น dimension ครับ แล้วก็เอาวางไว้ในส่วนของ แนวของพื้นเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝ้าแล้วก็ move ขึ้นไปให้เท่ากับเส้น dimension นะครับ ก็คือ 2.5 เมตรนะครับ เอาเมาส์ไปวางไว้ที่ตรงจุดตัดของ dimension นะครับ แล้วก็ ทำการยืดหดเส้นครับ เข้าไปชนกับผนังให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ แนวฝ้าห้องน้ำครับ ก็วาดเส้นขึ้นมา 1 เส้นครับ เป็นแนวฝ้าห้องน้ำครับ จากนั้นก็ทำการ move ครับลงมาครับ พิมพ์เป็น 0.3 ครับ ก็คือแนวฝ้าระดับฝ้าจะอยู่สูงกว่าระดับพื้นห้องน้ำอยู่ที่ประมาณบวก 2.2 นะครับ ก็ทำการ Copy เส้นไปไว้อีกห้องหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของตัวหนังสือครับ ระดับฝ้าบวก 2.5 ก็ Copy มาวางไว้ที่ห้องน้ำแล้วก็พิมพ์เป็น บวก 2.2 นะครับ เราจะลบระดับฝ้าทิ้งไปแล้วก็เหลือไว้แค่ตัวหนังสือบวก 2.20 เมตรนะครับ ทีนี้ก็ทำการ Copy ไปวางไว้ในส่วนของห้องน้ำด้านบนด้วยนะครับ ก็ห้องน้ำทางด้านซ้ายทางด้านขวาแล้วก็ Copy ตัวหนังสือมาวางไว้ให้ครบเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของรูปตัดห้องน้ำเราก็จะเห็นทั้งประตูแล้วก็ตรงชักโครกนะครับ ในส่วนของห้องน้ำทางด้านซ้ายมือครับ แล้วก็ วาดเส้นที่เป็นจุดมุมเสาขึ้นมาก่อนนะครับ ทีนี้ในส่วนของแนวประตูแล้วก็ชักโครกเนี่ยมันจะเหมือนกับห้องน้ำ ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ Copy นะครับ ทั้งประตูแล้วก็ในส่วนของชักโครกไปใช้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของประตูห้องน้ำเราก็ทำการบล็อกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราลืมบล็อกว่ะครับแล้วเราลืมบล็อกเราก็ทำการบล็อกแล้วก็ Match Property ครับ ในส่วนของประตู สีขาวนะครับ หน้าต่างสีขาวก็ได้ครับ มาป้ายไว้ที่ประตูห้องน้ำนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ Copy ทั้งลายผนังทั้งโถสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็ประตูครับไปวางไว้ที่ห้องน้ำด้านบนเลยนะครับ หลังจากที่วางเสร็จแล้วนะครับ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็เราก็จะทำแบบเดียวกันนะครับ โดยการใส่แฮชทีนี้ก็เราขึ้นไปดูก่อนนะครับว่าในส่วนของห้องน้ำฝั่งด้านข้างเนี่ย มันเห็นอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของรูปตัดเนี่ยก็เห็นเป็นอ่างล้างหน้าครับ แล้วก็ในส่วนของราวแขวนผ้าครับ เราก็จะทำการ add ในส่วนของเมนู Library ครับ แล้วก็กดไปที่ Sink ครับ จากนั้นก็เลือกในส่วนของอ่างล้างหน้านะครับ ที่เป็นรูปด้านข้างมา 1 รูปนะครับ จากนั้นกดโอเคลงมาครับ แล้วก็เอามาวางไว้ครับ ทีนี้ในส่วนของด้านแล้วก็ทำการ mirror ครับ แล้วก็กด yes ครับ เพื่อเป็นการลบทิ้งไป แล้วก็ทำการ move เข้าผนังเลยครับ ทีนี้ในส่วนของรูปด้านเราก็จะ move ออกมาสักเล็กน้อยนะครับ ก็คือ 0.05 แล้วก็ทำการวาดในส่วนของแนวเคาน์เตอร์ขึ้นมาครับ โดยใช้คำสั่ง rec สี่เหลี่ยมครับ แล้วก็คลิกที่มุมแล้วก็ลากเข้าผนังเลยครับ กด MA Match Property ครับ ป้ายสีในส่วนของเคาน์เตอร์ให้เป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของความสูงครับ ก็ทำการ move ในส่วนของขอบเคาน์เตอร์ลงมาที่เส้นสีเขียวที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ 0.8 ครับ ในส่วนของด้านล่างที่เป็นท่อน้ำทิ้งครับ เราก็วาดขึ้นมาเพิ่มเติมเลยนะครับ กด PL ครับ คลิกแล้วก็ลากลงมาสักเล็กน้อยนะครับ ก็สักประมาณ 0.2 0.21 ครับ แล้วก็ทำการ Copy ครับ ไปทางด้านขวาครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณเอาได้เลยนะครับ กด REC สี่เหลี่ยมครับ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาเป็นตัวดักกลิ่นครับ จากนั้นครับก็ทำการซ่อมเส้นเล็กน้อยครับ ก็ move ให้พอเหมาะพอเจาะนะครับ เอาว่าให้สวยงามนะครับ ทีนี้ในส่วนของเส้นที่เกินมาก็ เราก็ทำการ move ในส่วนของดักกลิ่นลงไปนะครับ เราวาดเส้น PL ไว้ให้รู้ว่ากึ่งกลางอยู่ตรงไหนนะครับ ทีนี้ในส่วนของเข้าผนังเราก็สูงขึ้นมาสัก 0.4 นะครับ ก็แสดงว่าตัวดักกลิ่นของเราเนี่ยมันต่ำเกินไป แล้วก็จะทำ S stretch ครับ ตัว S แล้วก็ enter แล้วก็ครอบไปที่ดักกลิ่น แล้วก็ยกขึ้นไปนิดนึงครับ ทีนี้เราก็จะวาดท่อในส่วนของจากที่ดักกลิ่นเข้าผนังนะครับทำการ offset ครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับที่ดักกลิ่นนะครับ แล้วก็กด Match Property ป้ายสีในส่วนของตัวท่อน้ำทิ้งอ่างล้างหน้าด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Accessory อื่นๆนะครับ ก็คลิกขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวรูปด้านหน้าของราวแขวนผ้านะครับ เอามาวางไว้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการวาดเส้น PL Project แนวกึ่งกลางของราวแขวนผ้าลงมาด้านล่างนะครับ เราก็รู้แล้วว่าแนวกึ่งกลางอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ทำการ move M enter ครับ เลือกจุดกึ่งกลางลากเข้าเส้นครับ ทีนี้ในส่วนของเส้นโปรเจกต์เราก็ลบทิ้งไปครับ แล้วก็วาดเพิ่มเติมในส่วนของความสูงนะครับ ก็กด PL ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ 1.7 นะครับ ก็แสดงว่าในส่วนของราวตากผ้าเราจะให้สูง 1.7 เมตรจากพื้นนะครับ ก็ทำการ move ขึ้นไปนะครับ ให้ตรงกับแนวเส้นครับ แล้วก็ลบเส้นโปรเจกต์ทิ้งไปนะครับ หลังจากนั้นกด Hatch ครับ H Enter แล้วก็คลิกในส่วนของพื้นที่ในห้องน้ำนะครับ ที่เป็นผนังครับ คลิกไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการ Space Bar 1 ครั้งกดโอเค1ทีครับ ทีนี้ลายเหมือนกันกับผนังห้องน้ำอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ในส่วนของกรอบห้องน้ำ1ก็ move เข้ามาไว้ในห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของกรอบด้านข้างถ้าไม่ตรงกันก็ move แล้วก็ทำการเอาเมาส์ไปวางที่กรอบข้างๆ แล้วก็ลากไปทางซ้ายครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของกรอบที่ความสูงเท่าๆกันนะครับ จะได้สวยงามครับ โอเคครับ ต่อมาก็เราก็จะทำในส่วนของหลังคานะครับ เราก็จะทำการลบเส้นทิ้งไปนะครับ แล้วก็กดในส่วนของเส้นนะครับ offset ขึ้นไป 0.1 นะครับ แล้วก็ทำการ offset ขึ้นไปอีก 0.05 นะครับ วิธีการ offset ก็กด O ครับ enter แล้วก็พิมพ์ระยะครับ 0.05 แล้วก็ enter 1 ครั้ง แล้วก็คลิกที่เส้นนะครับ แล้วก็คลิกไปที่แนวที่เราจะ offset นะครับ ทีนี้ในส่วนของข้อความครับ เราก็จะมีอาเสด้วยนะครับ ก็ copy ในส่วนของอาเสมาใช้เป็นจันทันนะครับ เพราะว่าขนาดของอาเสกับขนาดของจันทันเนี่ย มันเป็นขนาดเดียวกันนะครับ ที่เราเซตเอาไว้ เราก็ทำการวางไว้ที่มุมครับ จากนั้นกด Copy ครับ เอามาวางไว้ที่แนวเสาก่อนนะครับ ทีนี้ก็ Copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ พิมพ์ไป 1.5 ครับ จากนั้นก็เลือก Copy แล้วก็เลือกมุมครับ จุดอ้างอิงของแนวจันทันครับ วางไปเรื่อยๆครับ วางไปเรื่อยๆ จนถึงแนวเสาอีกด้านหนึ่งนะครับ ทีนี้พอถึงแนวเสาอีกด้านหนึ่งเราก็ move ในส่วนของจันทันเข้าเสานะครับ ก็เข้าไปอยู่แนวผนังแล้วก็ Copy ไปไว้ในส่วนของริมของหลังคาอีก 1 อันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วสำหรับจันทันที่มีระยะห่างกันนะครับ ที่ 1.5 เมตรนะครับ ของแต่ละจันทันครับ ก็ทำการลบในส่วนของลายหลังคาทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็จะทำการ Copy ในส่วนของข้อความ แปรจันทันอาเสนะครับ ไปใช้ด้านบนด้วยนะครับ ก็ Copy มาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ครับ ทีนี้ในส่วนของอาเสมันมองไม่เห็นแล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ เพราะเราจะเห็นแค่จันทันกับแปรแล้วก็ในส่วนของแนวหลังคาเมทัลชีตนะครับ ในส่วนของแปรเหล็กกล่องเราก็คลิกเลือกที่ลูกศรนะครับ แล้วก็ลากมาวางไว้ในแนวของแปรนะครับ ในส่วนของจันทันแล้วก็คลิกเลือกที่ลูกศรสีเขียวครับ แล้วก็ชี้เข้าไปที่แนวจันทันครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ รูปตัด BB ครับที่เราทำไว้แล้วก็เราก็ move ในส่วนของรูปอ้างอิงทิ้งไปนะครับ ก็คือเส้นรูปแนวตัดก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ แล้วก็ move ในส่วนของแปลนอ้างอิงไปเก็บไว้เผื่อได้ใช้ในการทำแปลน อื่นๆต่อไปนะครับ แล้วก็ move ไว้ลงมาข้างล่างเพื่อจะได้ไม่งงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับสำหรับการทำรูปตัดนะครับ AA แล้วก็ BB นะครับ แล้วก็พบกันในตอนถัดไปครับ ขอบคุณครับ